นิสสันเทอร่าครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนิสสันนะครับ วันนี้จะมารีวิวพร้อมแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหกเก้า ครับ สวัสดีครับ ผมบูมนิสสันชลวันสาขานครปฐมนะครับ วันนี้บูมจะมารีวิวนะครับนิสสันเทอร่าคันนี้จะเป็นครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนิสสันนะครับ ก็คือเดี๋ยวบูมจะเริ่มจากด้านหน้านะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของเรานะครับ เริ่มที่กระจังหน้าของเรานะครับ กระจังหน้าของเราเป็นทรง V-Motion นะครับ แต่ในส่วนนี้คือเขาเปลี่ยนโทนสีเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวโลโก้ของเรานะครับ ต่อไปจุดที่สองนะครับ ตัวไฟหน้าเรานะครับจะเป็นคอร์ส แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ ตัวนี้จะเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมระบบ Follow Me Home นะครับ อ่า ต่อไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมีที่ครอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับ อ่า ต่อไปลงมาข้างล่างนะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับจะเป็นของตัวกาดกันกระแทกนะครับ เป็นสีดำเงาเหมือนกัน ถ้าสังเกตก็คือตัวครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของเรานะครับ จะตกแต่งออกดีไซน์ให้เป็นสีดำเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีเทานะครับ รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปพาไปชมด้านข้างตัวรถต่อนะครับ เชิญครับ ด้านหลังรถเรานะครับก็คือ เริ่มที่สปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลังเราก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ เสาอากาศนะครับก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ และในส่วนของตัวแผงเชื่อมไฟหลังนะครับ ก็เป็นสีดำทั้งแผงเลย ในส่วนนี้ถ้าสังเกตจริงๆก็คือ มันจะชูให้ตัวโลโก้กับตัวสัญลักษณ์ ตัวนี้ออกมาค่อนข้างเด่นนะครับ เห็นได้ชัดเลยครับ มาพร้อมกับ สัญลักษณ์ วี แอล สี่คูณสี่ นะครับ นี่ ด้านหลังถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็คือกันชนหลังเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ในตัว เจ็ดสิบ ปีของเรานะครับ ออกแบบลวดลายมาใหม่นะครับ เดี๋ยวบูมพาไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็คือจะของตัว วี แอล ของเรานะครับ จะมีกล้องมองหลังอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Rear View Mirror นะครับ ในส่วนนี้ถ้าลูกค้าใช้ไม่ถนัด เราสามารถกดพับปิดเป็นกล้องหลังธรรมดาได้นะครับ ต่อไปมาดูกันที่ตัววิทยุนะครับ นี่ วิทยุของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นทัชสกรีน เก้า นิ้วต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ นี่ ต่อไปมาที่แอร์นะครับ แอร์ของเราจะเป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ อืม ต่อไปนะครับ ลงมาตรงนี้ ในส่วนนี้จะเป็น Wireless Charger นะครับ นี่ ในตัวออฟโรดของเราสามารถเลือกเล่นได้นะครับ เป็นขับสอง สี่ High สี่ Low นะครับ ได้เหมือนกันตัวนี้ คันเกียร์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถเลือก shift up down ได้นะครับ เลือกเล่นได้นี่ ต่อไปมาในส่วนตรงนี้นะครับ ผู้นั่งตอนที่สองเราสามารถพับไฟฟ้าได้เลย โดยแค่ใช้นิ้วเดียวก็สามารถพับได้แล้วนะครับ กดกึ๊บ ผู้นั่งตอนสองก็จะพับได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันตรงที่เก็บ พวกน้ำนะครับ นี่ช่องเก็บ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระตรงเกะกลางนี่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปมาดูกันที่ตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ Active Return นะครับ พวงมาลัยเราจะเบาขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Multi Function ที่มุมซ้ายมือนะครับ ด้านขวาเป็น Cruise Control นะครับ นี่ ต่อไปเดี๋ยวบุมจะพาไปดูผู้นั่งตอนที่สองกันต่อนะครับ ผู้นั่งตอนที่สองของเรานะครับ เริ่มจากตัวแอร์นะครับ แอร์ผู้นั่งตอนสองเราก็มีนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ตัวนี้สามารถดู YouTube Disney Netflix ได้นะครับ หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ ต่อไป แอร์ด้านล่างเราก็มีให้อีกนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจแน่นอนนะครับ นี่ เดี๋ยวบูมจะพับให้ดูนะครับ อันนี้คือพับแบบ manual นะครับ หรืออย่างที่บูมบอกไว้ตอนแรกคือเราสามารถกดโดยมือเปล่าที่คอนโซลหน้าได้เลย แต่นี่บูมกดพับปุ๊บขึ้นมา ในส่วนนี้จะเป็นผู้นั่งตอนที่สามนะครับ ผู้นั่งตอนที่สามก็จะมีแอร์หลังตรงนี้ให้อีกนะครับ ในส่วนของที่นั่งตอนที่สองตอนที่สามของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Theater Seat นะครับ ก็คือ เขาจะยกฐานระดับนะครับ ให้ขึ้น slope ขึ้นไปนะครับ ให้คนนั่งด้านหลังนะครับ รู้สึกไม่เมารถนะครับ เพราะเขาจะมองวิเศษวิสัยทัศน์ด้านหน้าได้เต็มนะครับ feel จะคล้ายๆอยู่ในโรงหนังนะครับ ต่อไปเดี๋ยวบุมพาไปชม ด้านหลังนะครับ ต่อไปนะครับ การเปิดฝากระโปรงหลังนะครับ เปิดได้สี่รูปแบบนะครับ แบบที่หนึ่งเราสามารถกดที่ตัวนี้ได้เลย ด้านในตัวรถนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ คือใช้กุญแจนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดของตัวฝากระโปรงหลังได้เหมือนกันนะครับ แบบที่สามนะครับ คือใช้เท้านะครับ เข้าไปตรงกึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือประตูก็จะเปิดได้นะครับ อย่างที่สี่คือเป็นวันทัชเลย ใช้นิ้วเดียวกด นี่ ก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผู้นั่งตอนที่สามเราเบาะปรับได้อีกนะครับ นี่ เอนลงมาได้ค่อนข้างเยอะเลย นี่นะครับ เบาะก็สามารถพับได้ด้วย นี่ ต่อไปเดี๋ยวบูมพาไปชมห้องเครื่องยนต์ต่อนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เราจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสาม twin turbo นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ อ่าต่อไปนะครับบูมก็จะพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยของ Nissan Terra นะครับ ระบบความปลอดภัยของเรานะครับ ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาให้มาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ Intelligent Around View Monitor นะครับ จะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับ มาพร้อมกับตัวระบบ Off-Road Monitor นะครับ ในส่วนนี้จะมีระบบของตัว Moving Object Detection นะครับ ตัวนี้จะเป็นเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระบบของตัว forward collision warning นะครับ คือเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนนะครับ มาพร้อมกับระบบ emergency braking นะครับ คือตัวนี้ก็จะเป็นเบรกฉุกเฉินให้นะครับ ในส่วนตัวด้านหน้าเราจะมีในส่วนของตัว parking sensor นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุด ในส่วนนี้สมมุติถ้าในกรณีที่เราจะจอดรถและมีรถคันด้านหน้าใช่ไหมครับ เพราะเทอเทอร่าเราข้างหน้าเราค่อนข้างยาว จะมองรถวิสัยทัศน์ข้างหน้าค่อนข้างยาก คราวนี้ถ้ามันจับตัวสัญญาณคันข้างหน้าได้ รถคันข้างหน้าครับ มันก็จะประมวลภาพไปที่ตัววิทยุเรา คราวนี้ในการจอดรถเราก็จะจอดค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Hill Start Assist นะครับ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบนะครับ Blind Spot Warning นะครับ เตือนสัญญาณมุมอับ มาพร้อม Lane Departure นะครับ ออกนอกเลน ในส่วนนี้ก็จะมีในตัวของตัวช่วยเตือนนะครับ เมื่อเราเมื่อยล้าในการขับขี่นะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับนิสสัน Terra เราคุ้มจัดเต็มแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า เท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ ยังไงบูมขอฝากนิสสันเทอร่าและฝากนิสสัน Ch.Erawan ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ